แกก็จะคุยแบบสบายๆเหมือนถามเหมือนคุยคุยกันเออยอดเดือนนึงขายประมาณสักกี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วคุยไปเรื่องอื่นไปเลยนะฮะแล้วค่อยไปถามว่าชิ้นนั้นน่ะไอ้ไอ้หนึ่งชิ้นเนี่ยขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ได้ออกยอดขายออกมาละ นะคะก็เป็นเทคนิคของแกนะคะแกไปจดในห้องน้ำนี่ก็บอกว่างั้นต้องขออนุญาตกันทั้งทั้งกลุ่มอะค่ะไปจดในห้องน้ำเนี่ยนะคะก็บอกว่าเป็นเทคนิคเวลาถ้าเกิดว่าไปคุยกันเป็นการส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีขอพักเบรกเป็นช่วงๆขอเดินดูโรงงานหน่อยนะเออห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะขออนุญาตนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างแต่อาจจะไม่แบบเราก็ดูอะค่ะว่าผู้ประกอบการ ไว้ใจเราแค่ไหนดีกว่าถ้าเขาพอไว้ใจไว้วางใจเราบ้างเราจดไปเขาก็คงไม่ว่าอะไรหรอกค่ะ นะคะแต่นี่เผอิญว่าเป็นต่างประเทศต่างชาติพอเป็นต่างชาติเฮ้ย เดี๋ยวญี่ปุ่นจะมาทำแข่งกันเราหรือเปล่าเราจะอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าก็จะเป็นเทคนิคของเขานะคะ แล้วก็เรียนมักจะถาม เวลาไปวินิจฉัยที่ให้ถามความเป็นมาก่อนมาถึงวันนี้เพราะมันจะเป็นประสบการณ์ที่เขาสามารถจะเล่าได้ง่าย มันเป็นการเล่าเรื่องได้ง่ายว่าคุณทำกิจการนี้เอ้ยทำไมถึงอยู่ๆมาเป็นอย่างเงี้ยเป็นมามันมีที่มาที่ไปยังไงมีแรงบันดาลใจยังไงทำไมถึงได้มาทำธุรกิจนี้ นะคะก็คือถามคำถามที่เล่าง่ายก่อน นะคะแล้วก็เป็นคำถามปลายเปิดนะคะนี่ที่ฉันบอกไปแล้วว่าพยายามให้เขามีโอกาสเล่าเรื่อง นะคะแล้วก็เรียง step จากภายนอกสู่ภายในที่ฉันถามจากภายนอกเออ ลูกค้าเป็นยังไงใครเป็นยังไงอะไรเงี้ยถามแล้วค่อยกลับเข้ามา เพราะในที่สุดคือในที่สุดเนี่ยในของในที่สุดที่เป็นความลับของเขาคือเรื่องตัวเลขคือเรื่องตัวเงินคือเรื่องยอดขายคือเรื่องต้นทุน ที่ฉันจะถามท้ายๆ นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องเงินเงินทองทองดิฉันจะไม่ถามก่อน จะไปถามว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างลูกค้าโอเคไหม ส่วนใหญ่ยังอยู่กับเราไหมเขาเป็นยังไงแข็งแรงดีหรือเปล่า ยังสั่งเราอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปจดบันทึกตามความเหมาะสมไม่แบบตั้งใจจดทุกคำพูดหรือดิฉันก็ไม่แนะนำที่จะต้องมานั่งถอดเทป คือเอาอัดเสียงไปด้วยเอาที่อัดเสียงไปด้วย นะคะเพราะคุณเข้าใจนึกง่ายๆอะค่ะเวลาคนมานั่งคุยกับเราแล้วเอาเครื่องอัดเสียงวางไว้ตรงหน้า รู้สึกยังไงคะ เสียงของคุณอาจมีผลต่อในชั้นศาลอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือมันมันเป็นหลักฐานได้เวลาพูดปุ๊บจะเริ่มเกร็งและเริ่ม เอ๊ะฉันจะตอบยังไงดีคือจะเริ่มเวลาถามคำถามอะไรไปผู้ประกอบการจะเริ่มคิดมากว่าฉันจะตอบยังไงดี จริงๆเราต้องการธรรมชาติของเขาเลย นะคะก็คือถ้าอยากให้เขาเป็นธรรมชาติเราก็เป็นธรรมชาติ นะคะ อ่ะหมดแล้ว ดิฉันมีเวลาจริงๆอยากให้ครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำแต่เหลือสิบห้านาที นะคะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างไหมคะ ไม่งั้นเดี๋ยวดิฉันจะเปิดโอกาสเพราะว่าตอนช่วงเช้าเห็นมีคำถามมาว่าอยากให้ ผู้ที่เคยเข้าไป ไปโรงงานที่นครสวรรค์นะคะมีโอกาสได้มาแชร์ว่าเข้าไปแล้วเจอได้รับ feedback จากผู้ประกอบการยังไงบ้างเดี๋ยวให้อาจารย์อีกสองท่านที่ได้ไปมาได้มาพูดค่ะ
มีคำถามไหมครับ เชิญครับ โอเคถามว่าการทำงานครั้งนี้ไปเป็นทีมหรือเปล่ากลับมาที่แนวคิดเบื้องต้นครับผมตอบชัดเจนยังไม่ได้แต่แนวคิดเบื้องต้นคือนะครับอยากให้คนที่ไปมีความรู้เชิงเทคนิคและเชิงบริหารจัดการในภาพรวมครับ เพราะฉะนั้นถ้าในหนึ่งคนมีสองอย่าง ก็ไปคนเดียว ถ้าในหนึ่งคนไม่มีสองอย่างต้องไปเป็นทีมแพ็คคู่หนึ่งคือเชิงเทคนิคสองคือเชิงบริหารจัดการครับ ผมตอบเป็นกลางๆให้แบบนี้ครับครับ ในการคัดเลือกวิสาหกิจนะครับผมตอบเป็นแนวทางกลางให้เมื่อมีการคัดกรองกลุ่มเป้าหมายแล้วจะดำเนินการคัดแยกตามพื้นที่โดยที่อิงศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคเป็น เป็นเกณฑ์นะครับหลังจากนั้นศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายเนี่ยจะทำการแมทชิ่งระหว่างโรงงานกับตัวคนทำงานครับ นะครับจะเป็นแบบนี้ในแนวทางกลางๆให้ให้รับทราบไว้แบบนี้ครับ ครับการที่จะไปเดี่ยวหรือไปคู่กรมเป็นคนกำหนดหรือ หน่วยร่วมเป็นคนกำหนดนะครับพิจารณาสองเรื่องครับเบื้องต้นอย่างที่บอกครับ เมื่อส่งงานไปให้หน่วยร่วมหน่วยร่วมจะต้องทำการเสนอรายชื่อ กับแมทชิ่งโรงงานมากลับคืนมาที่ส่วนกลางแล้วหลังจากนั้นส่วนกลางจะทำการอนุมัติซึ่งการอนุมัติก็พิจารณาจากเงื่อนไขคือหนึ่งนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์ภาคใช่ไหมสองนะครับเป็นสมาชิกบ้านใช่ไหมสามมีความรู้ความสามารถทั้งสองเรื่องใช่ไหม การพิจารณาความรู้ความสามารถพิจารณาจากสิ่งที่ท่านสมัครลงใน เอส พี Home ครับที่ท่านกรอกประวัติของท่าน เท่านั้นเองครับ ถ้าคนที่อยู่ส่วนกลางที่เขาพิจารณา เมื่อพิจารณาจากเอกสารที่ท่านกรอกแล้วนะครับลองมองดูว่า คงต้องใช้ ความรู้สึกพอสมควรในการพิจารณาว่าโอเคนะจบฝั่งนี้วิศวะน่าจะได้จบฝั่งนี้บริหารน่าจะได้ถ้าแมทมาสองคนก็โอเคหรือถ้าความรู้พื้นฐานคุณจบวิศวกรรมแล้วคุณต่อ เอ็ม บี เอ โอเคความรู้สองด้านน่าจะโอเค นั่นแหละครับนี่คือเกณฑ์เบื้องต้นที่ให้ตอบตอบให้เป็นกลางๆให้น่าจะเป็นแบบนี้ครับ
ที่ถามเนี่ยนะฮะ เอ่ออันนั้น อาจจะเกี่ยวกับว่าเพราะว่า คือผมดูจากแบบฟอร์มแล้วเนี่ยนะฮะ อันนั้นในรายละเอียดหรือข้อมูลที่เก็บมาเนี่ย เอ่อถ้าเป็นแบบว่าความรู้ทั่วไปมันก็พอที่จะเก็บได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าในตัวของผู้ประกอบการเนี่ยเพราะบางครั้งเนี่ยขนาดของผู้ประกอบการเนี่ยนะฮะ บางทีอาจจะต้องใช้ถึงขั้นที่เรียกว่าฝ่ายวิศวการเข้าไปช่วยในลักษณะอย่างนั้นไง
ก็อย่างที่บอกไงครับว่าเมื่อได้รายชื่อโรงงานส่งแยกตามพื้นที่ส่งให้หน่วยร่วมหน่วยร่วมจะต้องทำการแมทโรงงานกับแมทคน เพราะนั้นเบื้องต้นเราต้องเชื่อหน่วยร่วมก่อนว่าหน่วยร่วมแมทมาอย่างถูกต้อง ถูกไหมครับแล้วเราก็มาพิจารณาซ้ำอีกหนึ่งรอบ นะครับว่าสิ่งที่นำเสนอมาเนี่ยโอเคไหมเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นต้องต้องเชื่อใจหน่วยร่วมก่อน นะครับว่าหน่วยร่วมเลือกคนที่ดีที่สุดของคุณกับโรงงานที่คุณพิจารณาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็จะเป็นแบบนี้ครับ
วิกฤตน้ำท่วมสถานประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยมีทุนจดทะเบียนกำหนดไหมครับ
อ่าอันนี้ผมจำตัวเลขตามพรบไม่ได้แต่ยึดตามพรบครับเท่าที่ผมจำได้คือ มูลค่าสินทรัพย์รวมไม่เกินสองร้อยล้านบาท มีพนักงานไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนแต่ไม่เกินสองร้อยคน นะครับ แล้วเป็นแบบ เลือกเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งก็ได้คุณก็จะอยู่ใน เอส เอ็ม อี บางทีคุณมีทุนจดทะเบียนเกินสองร้อยล้านบาทแต่คุณมีคนไม่เกินสองร้อยคนคุณก็อยู่ใน เอส เอ็ม อี ได้อันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะครับแต่ต้องไปเปิดพรบว่าด้วย เอส เอ็ม อี ดูว่าเงื่อนไขคืออะไร ผมผมไม่สามารถตอบเชิงนโยบายได้ว่ายกเว้นหรือไม่ยกเว้นแต่สิ่งที่เงื่อนไขที่เข้าของโครงการนี้คืออยู่นอกนิคมอุตสาหกรรม นะครับอยู่นอกนิคมอุตสาหกรรม ที่อยู่ในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยและเป็น เอส เอ็ม อี และ โอ ท็อป หรือ โอ ท็อป นะครับเพราะฉะนั้น ต้องไปดูว่ามีเงื่อนไขไหนบ้างส่วนการพิจารณาโรงงานที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยเขาคงส่งคนที่ เอส เอ็ม อี หรือ โอ ท็อป ที่เข้าเงื่อนไขมาให้เราแล้วเพราะเราไม่ต้องพิจารณาอะไรไม่ต้องสนใจคือมีรายชื่อโรงงานมานั่นเขาพิจารณาแล้วว่าเข้าร่วมโครงการได้นะครับส่วนการพิจารณาเกณฑ์การพิจารณาเนี่ยต้องไปดูผู้ที่ได้รับมอบหมายเดี๋ยวเขาจะไปลงรายละเอียดเองนะครับเราในฐานะผู้ทำงานเราได้รับรายชื่อมาเราก็จัดการเลยครับ เท่านั้นเองครับส่วนเรื่องของเกณฑ์เนี่ยน่าจะมีอีกหนึ่งชุดเป็นคนพิจารณานะครับ ก็ตอบเป็นกลางๆให้ตามนี้ครับ มีคำถามอื่นอีกไหมครับ ครับ
ให้ เข้าใจชัดเจนอีกทีหนึ่งค่ะคือในเรื่องของแบบบันทึกข้อมูลนะคะเพราะเห็นตอนท้ายเราจะมีให้ทางวิสาหกิจลงชื่อแปลว่าวันนั้นที่เราเข้าไปวินิจฉัยเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องสรุปในแบบบันทึกจนจบจนกระทั่งให้ทางผู้ประกอบการเซ็นชื่อเลยถูกต้องไหมคะ
เบื้องต้นตอนตอนแรกที่ออกแบบบันทึกเนี่ยตั้งใจจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่พอเราเริ่มทำงานจริงแล้วแบบบันทึกนั้นบันทึกแบบ คนแบบไม่เป็นระเบียบเลยครับ เข้าใจไหมครับคือไอ้นู่นกับบันทึกไอ้นี่กับบันทึกไอ้นี่กับบันทึกสุดท้ายถ้าเราจะยื่นให้เขาเซ็นเนี่ยเขาก็จะถามว่าเอาเศษกระดาษอะไรมาให้เราเซ็นเดี๋ยวอันเนี้ยจะกลับไปพิจารณาในคณะทำงานครับผมเข้าใจครับเพราะตอนไปเนี่ยเราเปิดปุ๊บเราบันทึกพลิกหน้าหลังบันทึกวาดรูปแก้ไขขีดค่าอันนี้เดี๋ยวจะพิจารณาอาจจะต้องปรับนิดนึงครับขอบคุณมากครับ มีคำถามอื่นอีกไหมครับ ครับผม
อาจารย์ครับอยากให้อาจารย์แชร์นิดนึงครับว่าจากที่อาจารย์เข้าไป fieldwork แล้วเนี่ยครับ อาจารย์ประสบปัญหายังไงบ้างในฐานะของผู้วินิจฉัยนะครับ ที่เราควรจะต้องคำนึงเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะได้เตรียมพร้อมในการที่จะรับปัญหาอย่างนั้นนะครับ
โอเคครับอ่าเอาเอาตัวผมเป็นเกณฑ์นะครับเวลาผมเข้าไปในสถานประกอบการปัญหาอย่างแรกเลยที่ผมเจอคือ คำถามแรกที่จะเปิดขึ้นจะคุยอะไรดีนี่คือเรื่องที่เป็นเป็นเรื่องที่ ที่ผมหนักใจเวลาเจอผู้ประกอบการ เพราะเปิดขึ้นมาปั๊บคำถามแรกเนี่ย จะรู้สึกได้เลยว่าผู้ประกอบการอยากคุยหรือไม่อยากคุยหรือ โอเคหรือไม่โอเคเพราะฉะนั้น นี่คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองครับที่ผมเจอก็คือว่า นะครับ เมื่อคุยถึงความเสียหายเนี่ยนะครับ ผู้ประกอบการเองก็จะประเมินได้ค่อนข้างยากว่าตัวเลขความเสียหายเนี่ยประมาณเท่าไหร่ นะครับและจะใช้หลักการอะไรมาพิจารณาว่าจะซ่อมหรือจะลงทุนใหม่แต่โดยเบื้องต้นแนวคิดของผู้ประกอบการคือซ่อมได้ซ่อมซ่อมไม่ได้ซื้อใหม่ นะครับก็จะเป็นแบบนี้ อันที่สามที่ผมเจอโดยตัวผมเองนะครับคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ประกอบการมีปัญหาเชิงเครื่องจักรแล้วอยากได้มุมมองว่าเครื่องจักรนี้ควรจะเริ่ม ซ่อมบำรุงอย่างไรโดยตัวผมผมตอบไม่ได้ ต้องอาศัยผู้ที่มีความรู้เชิงเทคนิคเข้าไปช่วย support เรื่องพวกนี้ นะครับ สุดท้าย ก็คือสิ่งที่ ผมยังตอบชัดเจนให้ไม่ได้ก็คือว่า ผู้ประกอบการมักถามผมกลับคืนมาว่า แล้วภาครัฐ จะช่วยอะไรบ้าง ผมก็ตอบได้กลางๆครับจากที่ผมได้ยินจากข่าวในทีวี ถูกไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
คือในในความรับผิดชอบของนักวินิจฉัยนะคะหลังจากที่ลงพื้นที่แล้วเนี่ยกลับมาทำรายงานแล้วสุดท้ายเลยตัว Final Report ที่เราส่งเราจะทำไงครับปริ้นเป็นเล่มมาหรือว่าส่งเป็นไฟล์ electronic media ให้ศูนย์ปริ้นเอง
ครับ ปกติเวลาทำงานต้องครบทั้ง hard copy แล้วก็เป็นไฟล์ครับ นะครับ
คือด้วยด้วยฐานะของการเป็นที่ปรึกษาอาสาใช่ไหมคะเราอาสาเนี่ย อาสาที่เรารับผิดชอบตัวเราเอง เรื่องค่าใช้จ่ายค่าเดินทางค่ากินอะไรด้วยใช่ไหมคะอาสาอาสาไปแล้วพออาสางานเสร็จนี่ปิ้นด้วยป่ะอาสาปิ้น
เอานะครับผมตอบ ครับ ครับผม ครับผมตอบเป็นกลางๆเบื้องต้นให้แบบนี้ครับนะครับในช่วงที่โครงการเริ่มที่จะที่จะเซตเรื่องของอ่างบประมาณหรืออะไรอย่างเงี้ยครับใครที่เข้ามาช่วยก่อนนะครับอาจจำเป็นจะต้อง support ในเรื่องพวกนี้ไปแต่เมื่อโครงการชัดเจนขึ้นผมเข้าใจว่าภาครัฐมีงบประมาณให้ท่านแน่ครับแต่เท่าไหร่เนี่ย ยังไม่ทราบ แต่ถ้าใครมีจิตอาสาอย่างผมไปคราวที่แล้วเนี่ยผมบอกได้เลยครับผมทำเองเดินทางไปปึ๊บผมได้ห้าร้อยบาทครับ ไปนครสวรรค์ครับแต่ค่าใช้จ่ายในการบินค่าใช้จ่ายในการกินค่าใช้จ่ายในการอยู่ทางภาครัฐเขาสนับสนุนให้ครับ นะครับแต่ค่าตอบแทนผมได้ห้าร้อยบาทคือค่าแท็กซี่จากบ้านไปสนามบินจากสนามบินกลับบ้านครับเท่านั้นเองครับ แต่โดยปกติเนี่ยถ้าเซตเป็นโครงการเนี้ยจะมีผลตอบแทนให้กับที่ปรึกษาอยู่แล้วเพียงแต่อย่างที่บอกครับ อย่าคาดหวังเรื่องตัวเลขที่มันมันเป็นปกติเพราะอันนี้คือเหตุการณ์ที่มันไม่ปกติ
ขอ confirm เรื่องเนื้องานอีกนิดเดียวนะฮะสำหรับโครงการนี้ก็คือเนื้องานของเราก็คือหนึ่งวินิจฉัยสถานประกอบการ สองฟื้นฟูสถานประกอบการเบื้องต้นสามจัดทำแผนฟื้นฟูสถานประกอบการใช่ไหมฮะ น่าจะชัดเจนนะแต่คราวนี้ในขั้นตอนของการฟื้นฟูสถานสถานประกอบการเบื้องต้นเนี่ย มันประกอบด้วยห้าขั้นตอนก็คือหนึ่งเข้าไปให้ข้อมูลแค่นั้นสองเข้าไปตั้งทีมสำรวจบ่งชี้พื้นที่อันตรายบริหารจัดการพื้นที่ ขั้นตอนที่จากนั้นเริ่มทำความสะอาด ขั้นตอนที่สามคือซ่อมบำรุงเครื่องจักรและอุปกรณ์การผลิตเบื้องต้น ขั้นตอนที่สี่คือจัดการด้านการตลาดโดยหาช่องทางการจัดจำหน่าย ขั้นตอนที่ห้าคือเชื่อมโยงกับผู้ที่มีความพร้อมในการรับช่วงการผลิตต่อชัดเจนไหมฮะ